สวัสดีครับกับช่อง YouTube supod kasessupsin นะครับช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับนี่หูยังติดขี้น้ำสีโป๊จริงๆอยู่เนี่ย นะครับ ก็เป็นภาคต่อนะครับกับประตูสองบานที่ผมบอกนะครับว่าผมโป๊ไปสามรอบยังไม่เต็มนะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการในเรื่องของการทำสันทำสันแนวนะครับซึ่งสันแต่ละสันเนี่ยก็ต้องบอกว่าหน้าไม่ต้องเห็นเต็มก็ได้นะครับเอาเสียงไปแล้วกัน นะครับมันมีเสียงสายลมรั่วอยู่หน่อยนึง นะครับก็จะบอกว่า จะบอกว่านะครับสันแต่ละสันเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันไปเพื่อนๆเห็นสันตรงนี้ไหมครับ สันประตูนี้ไหมครับ สันประตูกับสันรอบรถคันนี้นะครับมันจะเป็นสันที่ จะมนก็ไม่มน จะคมก็ไม่คมมันจะอยู่แบบพอดีพอดีกลางๆอ่ะมันจะมีแนวสันเพราะฉะนั้นประตูบานนี้นะครับผมโป๊ไล่คลื่นผมโป๊รอยบุบมัน นะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ตั้งสันเลยนะครับต้องบอกว่าผมโป๊แบบธรรมชาติโป๊ลงมาแบบนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งสันเลยนะครับเพราะแนวสันมันจะมีเกิดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่ผมให้แนวทางอีกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันว่าแล้วเราจะทำยังไงเวลาเราขัดเราจะทำมีวิธีไหนที่จะทำให้แนวสันตรงนะครับผมให้เป็นวิธี เป็นเป็นเสริมๆไปแล้วกันนะครับซึ่งปกติแล้วสันแบบนี้นะครับผมจะใช้ไม้ขัดขัดตามทรงเลยขัดขวาง แนวสันมันก็จะขึ้นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับโดยใช้ไม้ขัดแข็งนะครับโดยใช้ไม้ขัดแข็งไอ้ที่นิ่มๆไม่ได้นะครับนิ่มๆมันจะไปทำให้สันล้มได้ ต้องใช้ไม้ขัดที่มีความฉากแข็งๆนะครับเราถึงจะทำสันนี้ขึ้นมาได้แต่ผมให้แนวทางแล้วกันแต่ว่า เอาไปลองทำดูนะครับ แต่ตรงนี้ผมผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะผมจะขัดตามธรรมชาติมันก็ขึ้นแนวสันแล้วเอาผมให้ไอเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับก็ ก็ต้องบอกว่า วิธีการนี้นะครับก็ผมเคยเห็น ให้เครดิตแล้วกันนะครับถ้าผมนึกได้นะครับเพราะว่าความรู้แต่ละความรู้แน่นอนอ่ะเราก็ไม่ได้ตรัสรู้เองทุกอย่างนะครับเราผมพูดเสมอนะครับ ให้เครดิตหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมผมนึกได้ผมจำได้ผมเคยไปทำงานอยู่แถวพงเพชรนะครับพงเพชรเนี่ยน่าจะเป็นอู่พงเพชรการช่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วผมก็ไปเจอช่างคนหนึ่งนะครับเขาทำงานเป็นช่างกินรายวัน แล้วเขาก็ทำรถเอ่อ วีออสนะครับซึ่ง วีออสเนี่ยอ่ามันจะมีสัน ผมจำปีไม่ได้แล้วแต่มันจะมีตัวหนึ่งที่มันมีสันสันตรงบังโคลนหลังอ่ะที่มันคมๆหน่อยอ่ะ ผมเห็นแกก็โป๊แบบนี้แหละแล้วแกก็ตั้งสันผมไม่แน่ใจว่าตั้งหรือเปล่าด้วยนะหรือมันเป็นบังโคลนที่ยับหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับและเขาก็ใช้วิธีการนี้นะครับก็ให้เครดิตเลยนะครับช่างพงนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนผมอยู่ในใน Facebook นะครับเขาใช้วิธีการนี้แล้วแล้วเขาขัดออกมาโอ้โหสันคมกิ๊บเลย สันคมจริงๆ คือเอามือไปบาดไอเอามือไปจับลูบไปเนี่ยบาดมือได้เลยนะอันนี้ไม่ได้ตลกนะครับนี่เรื่องจริงเลยนะครับก็เอามาแบ่งปันแล้วกันนะครับก็ให้เครดิตกับเพื่อนร่วมสายอาชีพด้วยนะกันนะครับผมเอามาแบ่งปันต่อนะครับนะเห็นแนวสันใช่ไหมครับ เราก็ลากกระดาษกาวเลยดูนะครับเอาให้มันตรงนะครับ เราดูจากแนวให้มันตรงนะครับ อันนี้ผมทำเป็นแนวทางให้เฉยๆนะครับซึ่งเวลาผมทำจริงเนี่ยไอสันแบบเนี้ยผมผมจะขัดเปล่าๆผมจะไม่ใช้ไม่ใช้สีดำมาโรยนะครับอ่ะผมทำแบบนี้นะครับจะสันบนเราจะปิดสันบนสันล่างก่อนก็ได้นะครับเล็งให้มันตรง เราจะติดสันบนสันล่างก่อนไม่เป็นไรแต่เล็งให้มันตรงนะครับ นะครับผมทำแบบนี้นะครับ ผมปิดเผื่อมาอีกเส้นหนึ่ง แล้วผมก็ใช้สีดำนะครับเป็นมีสเปรย์ใช้สเปรย์ไม่มีสเปรย์ก็ใช้ใส่กามานะครับ ทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับ แล้วดึงออก นะครับ เวลาขัดน้ำนะครับ ให้ยึดแนวสัน ให้ยึดแนวที่เราทำไว้นะครับ เอาเป็นแนวทางเฉยๆนะผมไม่ได้ทำจบนะเพราะไหนๆได้ทำคลิปแล้วนะครับมันเป็นภาคต่อเนื่องแล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาเกือบเดือนแล้วนะครับก็ทำเป็นคลิปต่อเนื่องให้เลยแล้วกัน นะครับดูนะครับต้องต้องต้องทำแบบนี้นะครับให้ให้ตรงนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราลากเส้นเส้นกระดาษกาวไม่ตรงนะครับ มันก็ถ้าเกิดเราไปขัดตามตามแนวสีดำนี้นะมันก็จะทำให้ไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นลากกระดาษกาวต้องแม่นนะครับต้องแม่นก่อนนะครับตรงนี้มันจะเป็นแนวให้เราเฉยๆว่าเราขัดตามนี้นะครับแล้วของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเห็นดูนะครับเป็นไฟเบอร์แข็งนะครับนิ่มๆไม่เอานะครับนิ่มๆใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นไฟเบอร์แข็งเท่านั้นพอขัดไปปุ๊บมันจะเกิดฉากพอฉากปุ๊บมันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างฉากบนกับฉากล่างมันทำให้สันมันเกิดขึ้นเป็นแนว นะครับอ่ะผมทำแบบนี้นะครับให้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นสั้นๆนิดนึงนะครับ หกนาทีโอ้สั้นไหมสั้นก็น่าจะประมาณไม่เกินสิบนาทีมั้ง อ่ะดูนะครับผมทำอย่างนี้ พยายามระวังนะครับไม่ให้แนวกระดาษทรายขึ้นไปเลยสีดำนะครับเพราะเราต้องการทำสันให้เป็นแนวนะครับ ผมบอกแบบนี้นะครับ ขัดแบบนี้นะครับ ขัดแบบนี้จนหมดสีดำนะครับ ฟังดีๆนะครับ ตั้งใจนะครับ เพราะคลิปผมบางที ผมไม่ได้ทำให้จนจบนะครับ ถ้าผมทำให้จนจบนะครับ คุณก็ดูผมอย่างเดียว คุณก็ไม่ไปทำเอง นะครับ ดูเป็นความเพลิดเพลินไปนะครับ ก็ไม่ลงมือทำเอง ผมอยากให้ดูไปแล้วไปทำเองนะครับ ส่วนใหญ่ผมทำงานให้อู่ ผมก็ไม่ค่อยได้รับงานเอง เอาบอกตรงๆนะครับ ผมก็ไม่ค่อยไม่อยากจะเอางานมาปนกับที่อู่ ผมก็เลยจะแบ่งปันทางนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มีเพิ่งจะ เอาเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นะครับ ก็บอกว่าจะเอารถมาให้ผมทำผมก็บอกปัดไปให้เขาไปที่เข้าที่สระบุรีนะครับ ให้ไปเข้าอู่ศรีสุขนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเพิ่งวางหูกับเถ้าแก่อู่ศรีสุขนะครับ แล้วก็จะให้พาเพื่อนผมไปช่วยงานเถ้าแก่เก่าด้วยนะครับ ว่าเขานิสัยดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขานิสัยดีนะครับ ก็เราก็สนับสนุนกัน นะครับ เราทำแบบนี้นะครับ ย้อนกลับไปนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ ทำแบบนี้นะครับอ่ะผมทวนนิดนึงนะครับ ผมทวนนิดนึงนะครับ ผมทวนนิดนึงสันแต่ละสันเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ คมมากคมน้อยนะครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณแต่ละแต่ละสันนะครับ สันมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่สันแบบนี้นะครับนะครับ มันไม่ได้คมมาก มันไม่ได้มนมากนะครับ แล้วมันก็มีแนวเก่าขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเอาแนวทางมาให้เพื่อนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่าจะได้ทำงานได้แม่นยำขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับ เวลาลากกระดาษกาวอย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ตรงกับแนวสันเก่า นะครับ แล้วก็สีดำมาฉีดแบบนี้นะครับเผื่อกระดาษกาวสักสองเส้นก็ได้เพราะถ้าเส้นเดียวมันก็จะเลยขึ้นไปเยอะ สีดำจะเลยขึ้นไปเยอะ นะครับ แล้วก็เอาของแข็งนะครับ ต้องเป็นตัวฉากแข็งๆอย่างนี้เลย นะครับ มาขัดนะครับ จนสีดำหมด นะครับ แบบนี้นะครับ ผมที่ต่างว่าสีดำหมดแล้วนะครับ พอสีดำตรงนี้หมดแล้วปุ๊บกลับข้างครับ ขึ้นไปข้างบน นะครับ โอเคไหมฉีดสีดำด้านบน ปิดกระดาษกาวหน้านี้ แล้วก็ฉีดสีดำด้านบน แล้วก็ขัดไล่เหมือนเดิมนะครับ พอเราขัดมาชนกันปุ๊บแนวสันตรงนั้นคมกริบเลย นะครับ โอเคไหมแล้วเราจะเอาสันคมหรือเอาสันมนก็แล้วแต่เรา ถ้ารถคันนั้นมันสันคม เราก็ปล่อยแบบนั้นแล้วเราลูบละเอียดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ารถคันนั้นสันมนนั่นแหละครับ แน่นอนนะครับ สันมันตรงแล้วถูกไหมเราก็ลูบให้มันมน แล้วเข้าสู่กระบวนการพ่นพื้น โอเคนะครับ อันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับอู อ่า Colorful Garage นะครับ กับผมตีอินเตอร์นะครับ สวัสดีครับ